กินง่ายขายคล่อง โดย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ศันสนีย์ จะสุวรรณ และโกมุทคงเทพสวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่เวลาของพัฒนาอาชีพกับกินง่ายขายคล่องครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ศันสนีย์ จะสุวรรณและผมโกมุทคงเทศ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
เวลาจะกินอะไรง่ายๆเนี่ยคือต้องลองทำเองดูก่อน แล้วก็มันอร่อยอร่อยนะครับ หรือไม่ก็มันอาจจะมี texture มีรสสัมผัสอะไรต่างๆนาที่ชวนให้กินง่ายนะครับ ส่วนจะขายคล่องเนี่ยไม่จำเป็นว่าเราจะต้องเลือกขายของที่เรารู้จักกันอยู่แล้ว หรือว่าเป็นของที่คนทั่วไปเขารู้จักดีอยู่แล้ว เขาคุ้นเคยกับรสชาติอยู่แล้ว มันไม่จำเป็นว่าต้องเป็นแบบนั้นถึงจะขายคล่องนะจริงๆการแนะนำอะไรแปลกๆใหม่ๆไปฝากกันเนี่ยก็น่าจะทำให้ขายคล่องได้
อืม
เพราะว่ามันมีความตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจนะครับ ส่วนคือเมื่อสักครู่ที่ผมพูดสะดุดไปนิดนึงว่าแปลกๆแล้วก็จะใหม่ๆนะ <laughs> เพราะว่าหลายอย่างที่ใหม่ของเราตอนนี้เป็นเรื่องเก่ามาแต่ไหนแต่ใด
<chuckles> อืม ใช่ค่ะ
เป็นเพราะเราไม่รู้จักมันเองต่างหาก
ใช่ค่ะ บางเมนูเนี่ยน่าสนใจมาก น่าค้นคว้า น่าเสาะแสวงหา น่าทดลอง
ใช
ซึ่ง่ในปัจจุบันเนี้ยเราไม่เคยเห็น ไม่เคยได้ยิน
อืม
ไม่เคยได้สัมผัสรสชาติแบบนั้นมาก่อน
ครับ
พอได้ไปศึกษาค้นคว้ามาเจอ เออ มันน่าสนใจ มันน่าที่จะเอามาเผยแพร่
ครับ
อย่างน้อยก็จะได้เป็นเรื่องของการสืบทอดภูมิปัญญาของคนโบราณ
ใช่ครับ
ที่จะเอามาเผยแพร่ให้คนรุ่นใหม่ได้รู้จักว่าสมัยก่อนเนี้ยชาวบ้านตามท้องถิ่นต่างๆ ก็มีการคิด มีการตกผลึกภูมิปัญญาที่คุณโกมุทเคยเล่าให้พวกเราฟังอยู่บ่อยๆว่ามันจะต้องอะไรคะ ค่อยๆทำ
ใช่
ได้มีการทดค้นคว้าทดลอง
ลองผิดลองถูกกันอืม
จนกระทั่งออกมาเป็นเมนูอร่อยขึ้นมาจนได้แล้วนะคะ
ครับ
แล้วก็เมนูที่อยากจะมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้เนี่ย เป็นเมนูที่มันน่าที่จะเป็นเมนูที่มาจากชาวบ้าน
ครับ
ชาวบ้านในพื้นที่ที่มีพืชผักผลไม้บางชนิด ที่มีรสเปรี้ยว
ครับ
แล้วอยากจะเอารสเปรี้ยวนั้นนะเอามาใส่ในอา
อาหาร
อาหารที่เป็นประเภทแกงที่มีน้ำ
ครับ ครับ ซึ่งอันนี้เราจะเห็นเลยนะครับว่าอาจารย์จะนำตำรับของอาหารที่ต้องปรุงเปรี้ยวด้วยผลไม้เนี่ยมาฝากกันอยู่ค่อนข้างหลากหลาย
ค่ะ
เพราะว่าบางอย่างก็จะเปรี้ยวแบบเปรี้ยวโดด บางอย่างก็จะเปรี้ยวอมหวาน
อืม
บางอย่างก็จะเปรี้ยว เอ่อ หลับตาเข็ดฟัน กันไปเลยนะฮะซึ่งทั้งหลายนั้นน่ะพอมันเป็นมาจากผลไม้ปุ๊บเราก็จะได้รู้ว่า ธรรมชาติเนี่ยเขามีความหลากหลายอยู่ในตัว คือคำว่าเปรี้ยวเนี่ยมันไม่ได้แปลอย่างเดียว มันแปลแปลเปลี่ยนกันไปตาม ประเภท
ใช่ประเภทของผลไม้แต่ละชนิดค่ะ
ของ ผลไม้ด้วยนะครับซึ่งเมนูวันนี้เนี่ยก็จะมีความน่าสนใจเพิ่มเติมขึ้นมาอีกด้วยนะครับเพราะว่าตัวรูปลักษณ์ของมันมันจะใกล้เคียงกันกับอาหารตำรับอื่น รส
หลาย ๆ ตำรับ
ใช่ครับรสชาติของมันก็จะไปใกล้เคียงกับอาหารตำรับอื่นนะครับมีเพียงอย่างเดียวเท่านั้นคือหน้าตาของมันที่จะแปลกแตกต่างมากๆเพราะว่ามันใช้วัตถุดิบหลายอย่างมาผสมผสมปนเปกันเข้าไปแต่อันนี้ไม่ได้มั่วอันนี้คือเป็นตำรับที่ถูกบันทึกกันเอาไว้เลยนะครับอันนี้บันทึกไว้ในอะไรครับอาจารย์ครับ
บันทึกไว้แล้วด้วยค่ะ อ่า ณ ตำราวันนี้ เมนูวันนี้เนี่ยนะคะ ถูกบันทึกไว้ในตำราแม่ครัวหัวป่า แม่ครัวหัวป่าของท่านผู้หญิงเปลี่ยนภัสกรวงศ์
ซึ่งก็นานมากเลยเพราะว่าเป็นตำราเล่มแรกเลยนะครับที่เห็นอาจารย์บอกว่ามีการชั่งตวงวัด
ใช่ค่ะ เป็นตำราเล่มแรก คือการทำอาหารสมัยก่อนของคนโบราณเราเนี่ย จะใช้วิธีว่า ใช้จากประสบการณ์
ครับ
นะคะ หยิบ อ่า ไปเอาเกลือมาแค่ปลายก้อย
ครับ
นะคะ อันนี้มาหนึ่งหยิบมือ ไอ้นู่นหนึ่งกำ
อืม
ไอ้อะไรอย่างเงี้ย
อืม ซึ่งอันนี้ต้องอาศัยประสบการณ์อย่างที่ผมบอกอยู่เสมอๆเลยคือต้องทดลองแล้วต้องรู้คุณสมบัติ
ค่ะ
นะพอพอหยิบ จนคุ้นชินปั๊บเนี่ยจะสามารถหยิบได้ในปริมาณที่ใกล้เคียงเดิมเสมอๆนะครับหนึ่งหยิบกับหนึ่งกรัมกับปลายก้อยอย่างที่อาจารย์ว่านี่คือมันแตกต่างกันมากๆเลยสำหรับตัวปริมาณเราผู้ที่เขาเขาเป็นคนทำนะครับหนึ่งกรัมก็คือหนึ่งกรัมหนึ่งหยิบจะน้อยกว่าหนึ่งกรัมประมาณสักหนึ่งในสามของกรัม
ใช่ อืม
<laughs> ปลายก้อยเนี่ยเหลือเศษหนึ่งส่วนสิบของหยิบ <laughs> ซึ่งซึ่งอะไรพวกนี้เนี่ยมันไม่สามารถจะบอกเป็นเป็นมาตราชั่งตวงวัดได้ถ้าหากว่าเป็นสมัยที่เขายังไม่ได้มีการคิดค้นตัวเครื่องชั่งตวงวัดเหล่านี้หรืออาจจะมีการคิดค้นแต่ไปใช้ในศาสตร์ด้านอื่นคือคิดค้นในเรื่องของการชั่งตวงวัดเนี่ยแต่ไปใช้ในเรื่องของการทำอาวุธ
ใช่ค่ะ อืม
มันก็เลยไม่ได้ถูกจับมาใส่เอาไว้ในการทำอาหาร
อะฮะ ค่ะ
นะแบบนี้เป็นต้นวันนี้อาจารย์บอกว่า ตั้งแต่นานมากแล้วนี่น่าจะตั้งแต่สมัยรัชกาลไหนครับ
ถ้าตำราเล่มนี้ก็ตั้งแต่รัชกาลที่ห้าที่สี่
ครับ
ที่ห้า
ครับตั้งแต่ประมาณนั้นนะฮะแล้วเขาก็จะมี วิธีการที่จะชั่งตวงวัดเหมือนกันนะครับแต่เราอาจจะไม่คุ้นชินในปัจจุบันนี้นะครับเราลองไปฟังยังไม่รู้เลยวันนี้อาหารที่นำมาฝากกันตำรับนี้ชื่อว่าอะไรครับอาจารย์ครับ
ตำรับวันนี้ชื่อแกงโสนน้อยค่ะ
เรือนงาม
<laughs> ต่อเอาก็ได้ เอ่อ ถ้าคุณผู้ฟังเอาไปทำขายนะ รับรองคนต้องสงสัย
อืม
สนใจแน่เลยว่า อุ๊ย ทำไมชื่อนี้
อืม ครับ
หน้าตามันเป็นยังไง
ครับ
รสชาติเป็นยังไง อาจจะทำให้ขายดีก็ได้นะ
อาจารย์ อาจารย์บอกว่าถ้าเอาไปทำขาย คือตอนนี้ไม่มีการทำอันนี้ขายแล้วเหรอฮะอาจารย์
อย่าว่าทำขายเลยค่ะทำกินยังไม่มีเลย
ครับ ไม่มีเลยคือ
ยังไม่มีใครเคยทำมาก่อน
เหมือนกับว่าแกงเนี้ยมันหายสาบสูญไปแล้วมานี่ไง
หายไปแล้ว
นี่เป็นอีกหนึ่งอันที่บอกว่าน่าจะเสียดายกัน ยิ่งเดี๋ยวถ้าหากว่าคุณผู้ฟังฟังกรรมวิธีการปรุงดูวัตถุดิบอะไรต่างๆแล้วนะครับ จะยิ่งรู้สึกเสียดายมากที่มันหาย มันหายสาบสูญไป
ใช่ค่ะ
นะครับ อันนี้คือในบันทึกเขาบอกเลยนะครับ ใช่ไหมครับว่าหายไปแล้วอ๋อ
ใช่ ใช่ค่ะในบันทึกเขาบอกในปัจจุบันนี้ไม่ ไม่พบเลย
ครับ ครับ
นะคะ
ทำไมเนาะแกงสโหนน้อยถึงหายไป ลองลองไปฟังกันดู
ไม่มีเรือนงามต่อท้าย
ไม่มีฮะ
<laughs> ก็เลยหายไงคะ <chuckles>
เนี่ยฟังชื่อสโหนน้อยนะ ผมก็คิดไปตั้ง ทั้ง ทั้งสองทาง คือหนึ่งเนี่ย เป็นเพราะว่ามีวัตถุดิบองค์ประกอบเป็นดอกสโหนไหม ถึงได้เอามาใช้ชื่อสโหนน้อยนะครับ
อืม
จะได้เรียนกับเรื่องเล่า หรือสอง มันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่เชื่อมโยงกันไปกับเรื่องเล่ากับตัวนิทานชาดกอะไรพวกนี้นะครับ ก็เลยทำให้นำเอาอันนั้นมาตั้งเป็นชื่อนี้ด้วย เดี๋ยวลองฟังดูว่ามีบ้างหรือเปล่านะครับ
ถ้าอ่านจากที่มาก็ไม่ได้มีการ เอ่อ บันทึกไว้ว่าทำไมถึงตั้งชื่อว่าสโหนน้อย
ครับ
มีหลายๆเมนูนะคะ ที่เราดูรายละเอียดของเมนูแล้วเนี่ย ก็นึกไม่ออกว่ามันเป็นสโหนน้อยตรงไหนนะคะ แล้วก็ในเมนูอื่นๆ ก็มีการตั้งชื่อแปลกๆ ซึ่งมันก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับ เอ่อ ส่วนประกอบหรือเครื่องปรุงเลย
ครับ
กับเรื่องของแกงสโหนน้อยนะคะ ในตำราแม่ครัวหัวป่าได้มีการบันทึกไว้ว่าเครื่องปรุงของ อ่า แกงสโหนน้อยประกอบไปด้วย ปลาช่อน สามสิบสอง บาท อย่าเพิ่งตกใจนะคะว่าซื้อปลาช่อนราคา สามสิบสอง บาทในยุคสมัยรัชกาลที่ห้า
ถ้าถึงตอนนั้นจริงๆนี่โอ้โหเทียบเคียงกันแล้วต้องซื้อปลาช่อนเหมามาทั้งตลาดเลยแน่ๆเลยนะครับ
ตลาดเดียวอาจจะไม่พอก็ได้นะคะ
<chuckles> เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยตัวค่าเงินมันยังไม่ได้
มันแค่เป็นเฟือง
เฟ้อมาเท่านี้ <chuckles> ครับ
ค่ะ แต่อันนี้คือน้ำหนักค่ะ
ครับ
น้ำหนัก สามสิบสอง บาท
ครับ
สละ สิบหก บาท
อืม
กุ้งสด สามสิบสอง บาท น้ำมันหมู สาม บาท กระเทียมเจียว
อืม
หก บาท เนื้อหมู ห้า บาท
ครับ
น้ำ น้ำ เขาใช้คำว่าน้ำท่า
ครับ
หรือน้ำเชื้อหมายถึงถ้าเทียบปัจจุบันนี้น่าจะเป็นน้ำที่ใช้มาต้ม
ครับ
หรือว่าเป็นน้ำสต๊อกก็ได้นะคะ
อ๋อ ครับ
สามสิบ บาท
ครับ
น้ำปลาดี สอง บาท พริกสด หนึ่ง บาท ใบผักชีสลึงเฟือง
อืม
พริกไทย หนึ่ง เฟือง
อืม
ถ้าเรามาเทียบเป็นน้ำหนักง่ายๆ ทำเป็นตัวกลมๆ เพื่อให้คุณ
หมายถึงเทียบกับปัจจุบันนี้เหรอครับครับ
ใช่ค่ะเพื่อให้คุณผู้ฟังจะไม่ต้องงงมากกว่านี้นะคะถ้าเราเทียบตามน้ำหนักเหมือนน้ำหนักทอง
ครับ
น้ำหนักทองบาทนึงเท่ากับ สิบ ห้าจุดสองสี่ กรัม
ครับ
นะพอเทียบมาเป็นตัวน้ำหนักของวัตถุดิบแต่ละชนิด
ครับ
ปรับมาเป็นสูตรกลมๆนะคะ ก็จะได้ว่าใช้ปลาช่อนประมาณ ห้าร้อย กรัม
อืม
นะคะ สละ สองร้อยห้าสิบกรัม
ปลาช่อนครึ่งโล
ค่ะ
<chuckles> ครับ
กุ้งสดอีกครึ่งโล ห้าร้อยกรัม
อาครับ ครับ
น้ำมันหมู ห้าสิบ กรัม
ครับ
กระเทียมเจียว หนึ่งร้อย กรัม
ครับ
เนื้อหมู หนึ่งร้อย กรัม น้ำสต๊อกหรือน้ำที่ใช้ต้มเนี่ยนะคะ อีก ห้าร้อย กรัม น้ำปลาดี สามสิบ กรัม พริก สิบห้า กรัม
ครับ
ใบผักชี สลึงเฟืองนี่เทียบไม่ถูกเลย พริกไทยประมาณปลายหนึ่งช้อนชา
<chuckles> สี่สลึงเป็นหนึ่งบาท <chuckles> แบบนี้
<laughs> ก็น่าจะสักประมาณ ห้า กรัม
คือ คือตัวใบผักชีเองมันแทบจะไม่มีน้ำหนักอาจารย์ แล้ว
ค่ะ
ถึงแม้ว่าจะบอกว่ามันน้อยๆเนี่ย มันคงจะหลายใบอยู่นะครับ เขาถึงได้ใช้วิธีกะเอา <chuckles> หยิบมาเป็นต้นๆนะครับ ทีนี้จากที่บอกมาก็จะเห็นว่ามีวัตถุดิบที่รวมๆตัวกันแล้วงงๆเหมือนกันนะ เพราะว่าเป็นแกงที่ใส่ทั้งหมูทั้งกุ้งทั้งปลานะฮะ แล้วก็ตัวปริมาณของกุ้งกับปลาเนี่ยจะเท่ากันแต่หมูน้อย หมูเหลือแค่หนึ่งร้อยในขณะที่ตัวปลาตัวกุ้งในอย่างละห้าร้อย มันก็เหมือนกับว่าเป็น เป็นแกงสำหรับสัตว์น้ำ <chuckles> มีกุ้งมีปลา
ค่ะ คือตัวตัว ปลานี้เป็นตัวหลัก
ครับ
นะคะ เพราะว่าอย่างเวลาวิธีการทำเขาก็บอกบอกว่า
ครับ
เอากุ้งมาหักหัวชักไส้ปอกเปลือกล้างให้สะอาดหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ
อืม ครับ
แล้วก็เอาสละมาฝาน เอา ปลามาขอดเกล็ด
ครับ
แล่หนัง
ครับ
แล้วก็หั่นเป็นท่อนใหญ่ๆ เอาหมูมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆอ่านะคะ
ครับ
จากนั้นอันนี้คือคือตัวเนื้อสัตว์ที่เอามาใช้
ครับ ครับ
จะจากนั้นก็คือเอาน้ำมันหมูใส่ลงไปในหม้อ
ครับ
สังเกตว่าเขาจะผัดกับหม้อ
เพราะว่าเดี๋ยวพอเติมอะไรต่อมีอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยภายในหม้อปุ๊บมันจะกลายเป็นแกง มันก็ได้อยู่ในหม้อ
ค่ะ
<chuckles> มันจะได้ไม่เป็น ไม่เป็นแกงอยู่ในกระทะ
ค่ะ อ่า น้ำมันหมูใส่ลงหม้อ ตั้งไฟพอร้อน เอากระเทียมมาทุบ ทุบเสร็จเรียบร้อยก็เอาไปเจียวให้เหลือง แล้วก็ตักช้อนกระเทียมขึ้น
ครับ
เพื่อที่จะได้ไม่ให้มันไหม้นะคะ
ครับ
แล้วก็น้ำมันที่เหลืออยู่เนี่ย ก็เอาไอ้พวกเนื้อสัตว์ทั้งหลายเนี่ยลงไปผัด
อืมครับ
ลงไปผัด ผัดจนกระทั่ง เอ่อ พอสุก ก็เอาลูกสละ
ครับ
ที่เราเตรียมมีอยู่ แล้วก็ฝานออกเอาแต่เนื้อเอาเอาเมล็ดออกนะคะ
ฝานเอาแต่เนื้อครับ ครับ
ใส่ลงไปผัดด้วย
ครับ
จากผัดเสร็จเรียบร้อยก็เติมน้ำ
อืม
น้ำเปล่าหรือน้ำสต๊อกหรือน้ำเชื้อหรือน้ำท่าที่เขาบันทึกไว้เนี่ยนะคะ เติมน้ำลงไปต้ม
ครับ ครับ
พอต้มลงต้มเสร็จเรียบร้อยก็เหยาะด้วยน้ำปลา
ครับ
อ่า สุด จากนั้นก็ชิมรส ถ้าสุกดีก็ยกขึ้น รสชาติจะเป็นลักษณะของการเค็มเปรี้ยว เปรี้ยวจากสละเค็มจากน้ำปลา
อืม อืม
นะคะ แล้วก็แต่งหน้าด้วยเอาพริกสดมาซอยแต่งหน้าโรยด้วยไผ่ผักชี แล้วก็โรยด้วยพริกไทยและกระเทียมเจียว
ครับ มันก็จะเป็นแกงที่ เอ่อ ไม่
น้ำใสๆโปร่งๆสดสบายๆ
อาแต่ว่าเป็นความโปร่งที่แอบมี อะไรล่ะ มีพริกไทยด้วย มีหมู มีกุ้ง ซึ่งเป็นเล็ก ๆ ปุ๊บเนี่ย มันก็จะเหมือนกับตกตะกอน
ค่ะ
ครับ มันก็ ก็ เอ่อ ข ข้นคลั่ก ๆ อะ มันไม่ใช่เป็นใส
แจ๋วไม่มีอะไร
อ เหมือนเหมือนซุป ใช่
ค่ะ
ครับ แบบนี้นะครับ ถึงได้บอกว่ามันเป็นลูกผสมของหลายอย่าง
ค่ะ
ทั้งลูกผสมของต้มส้มเพราะรสชาติ ทั้ง
มีความเปรี้ยว
ของแกงเลียงเพราะว่าหน้าตานะครับ
ค่ะ
แต่ที่แปลกก็คือว่าใช้ทั้งปลาทั้งหมูทั้งกุ้งนี่แหละนะครับ แต่ก็ยังไม่รู้เลยว่าทำไมมันถึงสโหน่น้อยนะอาจารย์
ก็นั่นน่ะสิคะ
<chuckles> ก็ อา น่ะ ก็คือเขาอยากตั้งชื่อแบบนี้ก็ หรือถ้าหากว่าคุณผู้ฟังรู้แหล่งที่มา
อืม
<laughs> ว่า
ก็เล่ามา
ทำไมถึง ถึงสโหน่น้อย
ให้เราฟังกันบ้าง
ใช่ๆ
ค่ะ
ทีนี้ในกรณีที่ เนื่องจากอันนี้มันเป็นแกงที่มันหายไปแล้วใช่ไหมอาจารย์
ใช่ค่ะ
มันไม่ ไม่มีอยู่แล้ว ไม่ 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 ไม่มีการสืบทอดมาจนถึงเดี๋ยวนี้เนี่ย หายไปตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้นะครับ แต่ตอนนี้ไม่มีใครทำกินกันแล้วเนี่ย ถ้าจะเชิญชวนคุณผู้ฟังมาทำขายกัน มาแนะนำ มาสืบสานตัวภูมิปัญญาเนี่ย ผมว่าน่าลองทำนะอาจารย์
ใช่ค่ะ ทีนี้ในกระบวนการของการเอามาทดลองทำเนี่ยนะคะ อลองลองฟังแนวคิดของคุณกฤษเหลือละไมนะคะ คอลัมนิสต์ด้านอาหารเนี่ยนะคะ
ครับ
ท่านได้วิเคราะห์เอาไว้ว่าแกงตัวนี้น่าจะคล้ายกับเลียงส้ม หรือที่เป็นแกงชาวบ้านแบบโบราณ
ครับ
ทางจันทบุรีก็จะมีแกงชนิดนี้ที่เรียกว่าเลียงส้มระกำ
อ
นะคะ
ืม
เป็นลักษณะของใช้คล้ายกับแกงเลียง
ครับ
แต่ว่าใช้มีมีความเปรี้ยวจากระกำ
ครับ
จึงเรียกว่าเป็นเลียงส้ม
อืม
นะคะ
ครับ
นี้สมมุติว่าถ้าสมมุติว่าเราจะมาทำขาย
ครับ
นะเราน่าที่จะมีการปรับเพื่อให้รสชาติมันใกล้กับเอ่ออะไรล่ะ ยุคสมัยนี้
ครับ
ที่คนคนทั่วไปจะสนใจ อย่างเช่นเอากุ้งแทนที่เราจะมาหั่นเราอาจจะเอาต้มสุกแล้วมาตำให้น้ำมันมีความข้นให้เหมือนแกงเลียง
อ๋อ ครับ
อ่านะคะ แต่นอกนั้นก็ยังคงยังคงยึดเรื่องของปลาช่อน
ครับ
ให้มันเป็นท่อนโตๆ
ครับ
แล้วเราก็ปลาช่อนเนี่ยเราอาจจะทอดให้นานนิดนึงให้มีความหอมของกลิ่นกระทะ
อืม
แล้วก็เอาลงมาต้ม
หมายถึงตอนผัดตอนแรก
ใช่ค่ะตอนผัดตอนแรกนะคะอ่าแล้วก็เอาลงมาต้ม
นะครับ ครับ ครับ
แล้วจึงจะเอาสละลงไปผัด
อืม
ทีนี้ถ้าสมมุติว่าสละปัจจุบันมันจะเป็นสละหวานมากกว่าสละเปรี้ยว
ครับ
มันน่าจะเอามาระกำมาใช้แทนก็ได้ เพราะเป็นพืชตระกูลเดียวกัน
อืม ครับหน้าตาก็เหมือนกัน
นะคะ
และกลิ่นก็ไม่ ไม่หนีกันเท่าไร
ใช่ค่ะ แล้วมันก็จะมีความเปรี้ยวจัดรสชาติโดดเด่นกว่า
ครับ
ก็ลองเอาอ่าระกำมาใช้แทนสละ ส่วนอื่นเนี่ยอยากจะให้คงอัตลักษณ์หรือคงรูปแบบของเดิมไว้เพื่อที่ว่าเราจะได้บอกว่าอันนี้คือแกงเลียงไอ้แกงสโหนน้อย
ครับ ครับ ก็คือเป็นของโบราณนะ อ่า
ใช่ค่ะ
อะไรที่ไม่ควรเติมเข้าไปก็อย่าเติม เพราะว่าถ้าเห็นหน้าตาแบบนี้ อุ๊ย ใส่ขิงดีกว่าเนี่ย อย่าใส่เพราะใส่ปุ๊บเนี่ยมันจะเปลี่ยนตำรับกลายไปเป็นอย่างอื่นเลยใช่ครับ
อย่าค่ะ อย่างอื่น
อ่า เมื่อสักครู่อาจารย์พูดมา สอง เมนูที่มันจะเปลี่ยนไปที่จะมีขิงเยอะๆเนี่ย อันหนึ่งคือต้มส้ม
ใช่ค่ะต้มส้ม
อีกอีกอันหนึ่งคือ
แกงเลียง
เจียน
เจียนค่ะเจียน
อ่าที่จะที่จะใส่ขิงแบบนี้นะครับ
ค่ะ
เราก็ไม่ ไม่ควรใส่ เพื่อที่ว่าเราจะได้รับประทานหลากหลาย แล้วก็พอมีเอกลักษณ์เฉพาะแบบเนี้ย เราในกรณีการขายปุ๊บเนี่ย เราให้ข้อมูลไปว่า
ใช่ค่ะ
อันนี้นะเป็นแกงที่เราจะไม่รู้จักกันมา เพราะว่ามัน มันหายไปแล้ว
มีมาใช่ มีมากว่าร้อยปีแล้ว
เรา ไปค้นคว้าเราย้อนกลับมาฟื้นฟูมันเนี่ย ก็จะได้มาทำความรู้จักกัน แล้วถ้าติดอกติดใจก็นี่แน่ร้านนี้มีขาย
ค่ะ
<laughs> ไม่ควรจะไปปรับเรื่องของเนื้อสัตว์ด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ควรจะเป็นเนื้อปลานี่แหละ แล้วก็
ใช่
ให้พระรองเนี่ยก็เป็นกุ้งกับ
หมู
หมูนะ เพราะว่าฉีกเป็นชิ้นเล็กๆนะฮะ
อ่า ค่ะ
เป็นชิ้นเล็กๆนะครับ ให้ ให้ปลาเนี่ยเป็น
เป็นตัวเอกนะคะ
เป็นชิ้นใหญ่ทีนี้เอ่อ ถ้าจะมีการปรับจริงๆเนี่ย ก็อาจจะเฉพาะปลาว่าใช้ปลาอื่นๆใดๆ เท่าที่
หาได
ราคาจะถูกล้งอ่า
อ่า
อะไรแบบนี้
แล้วก็ทำเป็นปลาทอดซะ
น่าจะพอเป็นไปได้ อ่า ครับ
ทำเป็นปลาทอดเป็นชิ้น อาจจะ เราอาจจะแล่เอาแต่เนื้อทอดเพื่อสะดวกกับผู้บริโภค
อืม อืมครับ
นะคะ เราทำเป็นปลาทอด
ครับ
อ่า ให้ชิ้นโตหน่อยทอดให้หอม
ครับ ครับ
แล้วก็ อ๋อ เมื่อกี้คุณกมุตบอกว่าไม่ควรใส่ขิงนะคะ
ครับ
อีกอย่างหนึ่ง ถึงแม้ว่าเขาจะมีลักษณะคล้ายกับแกงเลียงส้ม
ครับ
ก็ไม่ควรจะใส่กะปิ
ด้วย อา นะ เอ๊ะ ในกรณีการขายของเราเพื่อจะให้มันทันท่วงที เราก็ทำน้ำแกงแยกไว้ก่อนได้เลย
ค่ะ ได้ค่ะ
อ่า แล้วก็ค่อยมาใส่ปลาลงไปทีหลัง เพื่อจะ เพราะอย่างที่อาจารย์บอกว่า ถ้ายิ่งเป็นปลาทอดแล้วด้วยเนี่ย ถ้าใส่ต้มเอาไว้นานๆ เดี๋ยวมันเละ
มันเละแล้วจะไม่อร่อยไม่หอม
ใช่ก็แยกแยกทำแยกเอาไว้ แล้วพอถึงเวลาที่ลูกค้าสั่งปุ๊บเนี่ย ก็เอาปลาใส่ในน้ำแกงเสิร์ฟ
ใช่ค่ะ
ร้อนๆแบบนี้นะครับ เออ ก็ ก็น่า
ซึ่ง
น่าสนุก น่าอร่อยดี
ค่ะ
นะครับ
ซึ่งตัวน้ำแกงเนี่ยคุณอาจจะต้มตัวปลาทอดปลาไว้นะคะต้มน้ำแกงใส่หมูใส่กุ้งไว้
ครับ ครับ
ใส่ละกำ
ครับ
ที่ทั้งหมดเนี่ยเอาไปผัดก่อนนะคะแล้วก็ทำเป็นน้ำซุปปรุงรสเอาไว้
ครับ ครับ
แค่นั้น
ฮะ
พอเวลาลูกค้ามาตักหนึ่งพอชั่น
ครับ
ตั้งให้เดือด เอาปลาใส่ท็อปด้วย อ่า
อืม เอ่อผักชีพริก
พริกผักชีโรยพริกไทยเสร็จ
ใช่ครับ แต่ถ้าเกิดเป็น เอากลับบ้าน อันนี้คงจะต้อง
ก็แยกปลาทอดไปให้ลูกค้า
แยกแต่ปลาทอดแล้วก็น้ำก็ไปต่างหาก
ค่ะ ไปค่ะ
ส่วนไอ้ที่บอกว่าจะท็อปข้างบนอะไรเงี้ย ถ้ามันไม่ไม่จำเป็นต้องสุกเนี่ยก็แยกไปอีกถุงหนึ่งได้ อย่างเช่นผักชีพริกพวกเนี้ยได้นะครับ
ได้ อ่ะแต่พริกไทยเราใส่ไปในน้ำซุปได้เลย
นะใช่ครับ แล้วก็กระเทียมเจียวก็แยกก็ดี
อ่า
เพราะว่าถ้ากระเทียมเจียวไปลอยอยู่ในน้ำแล้วเนี่ย
ค่ะ
ตัวกระเทียมมันจะไม่กรอบ
ใช่แล้วก็ไม่หอม
แล้วเดี๋ยว อ่าแล้วมันก็มีอยู่สองอย่างก็คือ ถ้ามันไม่หนืดติดฟันนะ มันก็ไม่ไม่สวยงาม <laughs> ละลาย
มันพองๆแบบอืม
ไป ใช่ใช่ครับก็อ่ะฝากว่าลองทำกันก็แล้วกันส่วนว่าจะใช้ชื่อว่าอะไรจะยังใช้ชื่อแกงสโหนน้อยนี่อยู่ไหมหรือว่าจะไปใช้อะไรนะอาจารย์แกงเลียงส้ม
ค่ะ เลียงส้มระกำ
อ่า ครับซึ่งใช้ชื่อเลียงส้มก็เก๋ดี
ค่ะ
<laughs> เพราะก็เป็นอีกอีกหนึ่งชื่อที่มันไปเฉพาะถิ่น ถ้า
ใช่
เรามาใช้ในที่อื่นๆด้วยเนี่ยก็อาจจะทำให้สร้างความตื่นตาตื่นใจ สร้างความประทับใจให้กับลูกค้าได้นะครับ ก็
แต่เดี๋ยวลูกค้าจะถามว่าทำไมเป็นแกงเลียง
ฝาก ฮะ อ่าแล้วทำไมเลียงเลียงส้มแล้วไม่มีส้ม <laughs> ส้มคือคือเปรี้ยวนั่นเองนะครับอ่ะลองทำดูครับหวังว่าจะประสบความสำเร็จกันด้วยดีครับสำหรับแกงสโหนน้อยที่อาจจะปรับไปเป็นเลียงส้มที่ว่านะครับวันนี้หมดเวลาของพัฒนาอาชีพกินง่ายขายคล่องกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรศันสนีย์ จะสุวรรณและผมโกมุทคงเทศเท่านี้เมนูหน้าเป็นอะไรติดตามกันนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุศึกษาศูนย์เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้กรมส่งเสริมการเรียนรู้กระทรวงศึกษาธิการ